สูตรทฤษฎีบทนะครับที่กล่าวว่าในวงกลมที่เท่ากันทุกประการหรือในวงกลมวงเดียวกัน ถ้าคอร์ด2เส้นยาวเท่ากันนะครับ แล้วคอร์ดทั้งสองจะตัดวงกลมทำให้ส่วนโค้งน้อยยาวเท่ากัน แล้วก็ส่วนโค้งใหญ่ ก็จะยาวเท่ากันครับ โอเคครับในการพิสูจน์เนาะ ก่อนอื่นเนี่ย จากรูปเนี่ยเราจะได้ว่าวงกลม O นะครับมี ส่วนของเส้นตรง AB แล้วก็ส่วนของเส้นตรง CD เนี่ยเป็นคอร์ดเนาะ โดยที่ AB ยาวเท่ากับ CD นะครับ ต่อไปนะครับผมจะ เมื่อลาก รัศมี OA OB OC และ OD จะได้เรามาดูตรงนี้ก่อนเนาะ ถ้าเราลาก OA ก็จะเป็นเส้นนี้ OB ก็จะเป็นเส้นนี้ ลาก OC เป็นเส้นนี้ครับแล้วก็ลาก OD ก็จะเป็นเส้นนี้ ซึ่งเราก็จะได้รูปออกมาในลักษณะนี้ครับ โอเค คราวนี้นะครับ เราจะได้ว่า รูปสามเหลี่ยม AOB นะครับ เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม COD แบบ ด้านด้านด้านหรือว่ามีความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้านถามว่าทำไมถึงเป็น ด้านด้านด้านถูกไหมก็ ตรงนี้ก่อนครับสำหรับด้านแรกเนาะ ก็คือ AB กับ CD เนี่ยที่เท่ากันเพราะว่า โจทย์เขากำหนดมาให้เนาะ ส่วน อีกสองด้านเนี่ย AO OD เนี่ยทั้งสองเส้นเนี่ยก็ต่างเป็น รัศมีของวงกลมดังนั้นก็จะมีความยาว ที่เท่ากันเนาะ OB OC เนี่ยต่างก็เป็นรัศมีของวงกลมวงเดียวกันเนาะก็จะมีความยาวเท่ากันครับดังนั้นเมื่อทุกด้านยาวเท่ากันแล้ว ขอไปครับเมื่อรูปสามเหลี่ยมทั้งสามด้านมีความยาวเท่ากันแล้วดังนั้นรูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนี้จะเป็นรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการด้วยความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้านครับ โอเคดังนั้นเราก็จะสรุปได้นะครับ ดังนั้น มุม AOB จะเท่ากับมุม COD ครับ AOB ก็คือ มุมนี้ แล้วก็อันนี้มุม COD เนาะก็คือ อันนี้ก็จากมุมคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการจะมีขนาดเท่ากันครับ เนื่องจาก มุม อะไรนะมุม AOB เนื่องจากมุม AOB นะครับ เป็นมุม ที่จุดศูนย์กลาง ที่รองรับ ด้วยส่วนโค้ง AB นะครับ และ COD นะครับ เดี๋ยวเลื่อนให้เท่ากัน และมุม COD นะครับ เป็นมุมที่จุดศูนย์กลาง ที่รองรับ ด้วยส่วนโค้ง CD มุม AOB รองรับด้วยส่วนโค้ง AB และมุม COD รองรับด้วยส่วนโค้ง CD นะครับ ดังนั้นครับ โดย ทฤษฎีบท ที่เกี่ยวกับ ขนาด ของมุมที่ จุดศูนย์กลางนะครับ กับ ความยาว ของ ส่วนโค้งที่รองรับมุมนั้น ซึ่งทฤษฎีบทนะครับที่เกี่ยวกับขนาดของมุม ที่จุดศูนย์กลางแล้วก็ความยาวส่วนโค้งที่รองรับมุมเนี่ย เราได้พิสูจน์ไปในคลิปก่อนหน้าแล้วนะครับซึ่งเขาบอกว่าในวงกลมที่เท่ากันทุกประการหรือในวงกลมวงเดียวกันนะครับ ถ้ามุมที่จุดศูนย์กลางนะครับ มีขนาดเท่ากันแล้วส่วนโค้งที่รองรับมุมที่จุดศูนย์กลางนะครับจะยาวเท่ากัน โอเค ดังนั้นนะครับเราก็จะสามารถสรุปได้ว่านะครับ ความยาวส่วนโค้ง AB เท่ากับความยาวส่วนโค้ง CD และความยาวส่วนโค้ง ACB นะครับ เท่ากับความยาวส่วนโค้ง CBD ความยาวส่วนโค้ง AB เนาะนี่อันนี้ แล้วก็เท่ากับความยาวส่วนโค้ง CD ครับก็คืออันนี้ แล้วก็ความยาวส่วนโค้ง ACB นี่จะเท่ากับความยาวส่วนโค้ง CBD ก็ ถ้าเกิดว่าคอร์ดทั้งสองเส้นยาวเท่ากันเนาะคอร์ดทั้งสองจะตัดวงกลมทำให้ส่วนโค้งน้อยยาวเท่ากัน แล้วก็ส่วนโค้งใหญ่ยาวเท่ากันครับ ก็จบการพิสูจน์ครับ สำหรับช่อง Fair Fun Math ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ